เรื่องต่อมาครับ ทางฝ่ายกฎหมายของพรรคเพื่อไทยเองก็ได้รวบรวมเอกสาร หลักฐาน รวมถึงคำให้สัมภาษณ์ ของนายวิชามหาคุณคณะกรรมการปปช.รวมถึงรายละเอียด ที่เห็นว่านายวิชามหาคุณเนี่ย น่าจะไม่เหมาะสมในการทำหน้าที่ เป็นองค์คณะในการ ตรวจสอบ ในโครงการจำนำข้าวที่จะเอาผิดนายกรัฐมนตรีรวมถึงคณะรัฐมนตรีรวมถึงเป็นองค์คณะในการ ที่มีการ ตรวจสอบเอาผิดนะครับพิจารณาการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่มาสวของสสและสวเพราะว่า ได้ตรวจสอบเอกสารและพบว่านายวิชา น่าจะมีความไม่เป็นกลางซึ่งได้รวบรวม ทั้งเอกสารหลักฐานพร้อมที่จะยื่นในวันพรุ่งนี้เวลา 10 โมงที่คณะกรรมการปปช.ที่สนามบินน้ำนะครับซึ่งได้ทำหนังสือถึงประธานและคณะกรรมการปปช.เพื่อให้มีการพิจารณา ว่าการกระทำของท่านวิชามหาคุณเนี่ยกรรมการปปช.เนี่ย ซึ่ง การพิจารณาของโดยเฉพาะองค์กรอิสระเช่นปปช.เนี่ยต้องเป็น กลางและก็เป็นที่พึ่งให้กับประชาชน นะครับและวันนี้เราเห็นว่าการพิจารณาเรื่องสำคัญ2เรื่อง เช่น โครงการจำนำข้าวของรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์กับ โครงการระบายข้าวของรัฐบาลอภิสิทธิ์ ปี 2552 กับ 53 เนี่ยมีความต่างกัน วันนี้ คุณวิชามหาคุณเนี่ยตอบไม่เคลียร์ปปช.เองก็ตอบไม่เคลียร์ว่าโครงการระบายข้าว ปี 52 และ 53 ที่เกิดขึ้นก่อนโครงการจำนำข้าวของรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ วันนี้อ้างว่าเอกสารถูกน้ำท่วม แล้วต้องรออีก จะเสร็จดำเนินการในปี 57 ซึ่งวันนี้เราไม่รู้รอถึงไหนแต่โครงการของนางสาวโครงการจำนำข้าวของนางสาวยิ่งลักษณ์ ได้ดำเนินการหลังแต่ กลับน่าจะถูกตรวจสอบเสร็จก่อน อันนี้ผมมองว่า น่าจะถามถึง มาตรฐานการทำงานของคณะกรรมการปปช.นะครับเรื่องนี้ ก็อยากให้ปปช.ได้พิจารณาตามที่สังคมได้เคลือบแคลงและสงสัยวันนี้เราในฐานะที่ เป็น ฝ่ายกฎหมายเนี่ยก็จะทำหนังสือเพื่อให้ปปช.เองได้ ดำเนินการเกี่ยวกับการตรวจสอบองค์คณะและเกิดความเป็นธรรมกับ นางสาวยิ่งลักษณ์ รัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์นะครับรวมถึง ทั้งสส และสวที่ถูกดำเนินคดีนะครับเพราะว่าถ้าเอา องค์คณะ ที่น่าจะมี ความคิดเห็นต่างและทัศนคติทางการเมืองที่เห็นต่างเนี่ยก็จะทำให้ผลการพิจารณาเนี่ย น่าจะไม่เกิดความเป็นธรรมนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็จะมีการยื่นรายละเอียดพร้อมหลักฐานในวันพรุ่งนี้ครับ